รักเออรักเรมานะน่าจะลงรักเลย จะได้ใส่ไอ้นี่ Thunder Wave ไปไง อืม แต่คงไม่ดื้อมั้งใช่ไหม เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะฮะมากลับมาพบกับผมวันนี้เช่นเคยกับโปเกมอนเกมเอ่อกับเกม pokemon arceus ใน part ที่สิบเจ็ด สิบเจ็ดหรือสิบหกแป๊บนะ สิบเจ็ดนะโอ้โหถือว่าไม่เลวนะฮะว่าเราเรายังเรายังจำได้อยู่คือกิราดอทอง ช่างมันเถอะผมไม่สนใจอยู่แล้ว คือใช้นี่ part ในเกตดีหา มันมันมันเขาเรียกว่าอะไร มันได้ง่ายจนแบบ เฉยๆกับมันมากเลย เราไม่มีความจำเป็นที่ต้องไปจับมันด้วยซ้ำนะ มาเอา ลงมาปุ๊บคุยเลยเหรอ สวัสดีครับ วันนี้เรามาจับใครเอ่ย Cresselia ปะ Cresselia มันชื่ออะไรนะเทพแห่งความฝันนะ เทพแห่งความฝันดี ใช่ไหม ใช่ไหมครับ อะไร เจ๊ไปไกลๆไม่อยากคุยด้วย เออไม่ว่างนะ ผมไม่ว่างก็เล่นกับคุณนะ โอเคเข้ามาแล้ว ว้าก๊อกซีเนียใช่ปะมันชื่อก๊อกซีเนียปะ น่าจะใช่ไหม เทพแห่งเอาไปไหนแล้ว What โอ้โห โอ้โห อือ อือ ไป เอา เออ แหม พยายามพยายาม ฉันพยายาม ให้ถึงเวลาเอาเลย อย่าแรงอย่าตายอย่าตายอย่าตายเออ เอาเลยง่ายๆนะจ๊ะอุ้ยมูนบาสเออโคตรเจ็บเลย เจ็บเลยนี่เวลเจ็ดสิบเอ้ยเวลเก้าห้านะเว้ย เอา แม่ อ่ะ เอาใหม่ โอเค อืม อือ โอเคไป ไป โอ้เออ เฮ้ยทำไมมันตัวมันบางจังเลย เอิร์ธ power เออ เออเบาๆหน่อยเบาๆหน่อย อืมโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพูดบัดพูดบัดพูดบัด อ่าเอาเลย ทำไมเลือดมันไม่กลับเป็นเหมือนเดิมวะ เออเย้ หรือคอนฮิตด้วยโอ้ยมันใช้เอาเลย โอ้มูนบาสเออกูแตก เลือดมันไม่กลับมาจากเมื่อกี้ไงอ่ะเศร้าอ่ะชิบหายแล้วเหลือสองตัวด้วย อุ้ยมึงนี้เอ้ยน่าจะเอาลักลักเออลักเรมานะน่าจะลงรักเลย จะได้ใส่ไอ้นี่ Thunder Wave ไปไง อืม แต่คงไม่ดื้อมั้งใช่ไหม อ่าดื้อเว้ย ตื้อเว้ย สีเหลืองแล้วนะก็ซีเนีย สีเหลืองแล้วนะเอา เอออย่าดื้ออุ้ย ทำไรทำไรโอ้ย เอช พี แหม ไม่ชอบอย่างนี้เลย ว้าหลบพ้นด้วยแหละ เอาไปอีกรอบนึง ไอ้ลอเทลอือ โคตรเบาเลย โคตรเบาไอ้ไซคิกเออกูแพ้ไซคิก ไซคิกโคตรแรงเลยไม่เอา เอ้ยติดทีเถอะ ติดทีเถอะ ติดติดติดเออติดกับผีเลย ไม่เอาไม่เอาใจเย็น เฮ้ย ใจเย็นหน่อย เร็วๆใจเย็นใจเย็นใจเย็นไปเร็ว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 บอลมีแค่สามลูกเอง ได้โปรดได้โปรด yes โอ้เกือบตาย บ้าบอคอยหลอด yeah เหนื่อยจริงเลยกับพวกพี่เนี่ย โอ้ ใช่แพทหนึ่งมาแล้วแพทธาตุอะไรก็ไม่รู้ อือฮึ เป็นไง จัดการเรียบร้อย ตอนนี้มันเป็นของอัวแล้ว มาครับ ครับผม เย้มูนวิวแอเรียอารีนา โอ้เหลืออีก quest หนึ่ง เหลืออีกแค่ quest เดียว quest เดียว quest quest โอเค บีสะเดี๋ยวนะ ให้ไปที่ มันเหมือนทะเลสาบปะ Manaphy ปะใช่ไหมตรงนี้ ใช่ Manaphy ปะ ทะเลสาบ ใช่ปะวะ ไม่รู้เหมือนกันว่าใช่ Manaphy ไหมอะถ้าใช่ก็ดี แต่ถ้าไม่ใช่ก็ไม่รู้เลยวะ แต่ถ้าเป็น Manaphy ก็ดีนะ สวัสดีครับคุณเอ่อใครวะน่ะ เอาคุณคามาโด คุณคามาโดว่าไง มาทำอะไรที่นี่อ๋อที่มันทะเลสาบที่สวยงามมากๆเลยก็โอเคครับมาสู้กัน เหมือนรออ่ะรอโอ้ มีห้าตัวเลยเหรอ ชิบหายแล้วเมื่อกี้เราเลือกลักเลปะ ใช่โอ้ใช่จริงด้วยเราเลือกลักเล แหม อืม จริงๆเลย เราเวลเจ็ดสิบแล้วนะแต่ก็ยังน่ากลัวอยู่เลยครับ ไปกาเบรียส มาเปลี่ยนตัวกันหน่อย เพราะว่ามันมันเกินไป ไอ้นี่มันเกินไปมันเวลหกห้าเลยนะครับ ไปเอิร์ธพาวเวอร์อือ ง่ายง่ายง่ายๆเลย ต่อไป อู้ เจ้าคาบิกอน เอาเอาเลย อืม คิดคอนคิดไหมคิดคอนฮิตเอ้ยไม่คีแฮะ กาเบียจะใช้อ้าว วอต ตัวอะไรอ้อตัวพลังจิต พลังจิตงั้นก็ต้องเจอ Earth Power เอ้ยไม่ใช่พลังจิตน่าจะเป็นน้ำปะ น้ำน่าจะน้ำใช่ใช่ใช่ตัวนี้น้ำ เฮ้ยเราเคยจับตัวนี้ปะวะ โอ้ เจ็บนะ โอ้ เลือดเลือดเลือดมันเด้งแรงจังงา อืม โอ้ยฟูริโตนโอ้โห ที่จะเอาตัวนี้มาแทงทำเพื่อ บอกผมทีเอามาแทงทำเพื่อ เอามาแทงเสียของเปล่าบอดิรีโตนเนี่ยนะ เออเห็นไหมบอกแล้วเสียของเปล่าคุณคามาโด เออ มาตัวต่อไป อ่าคาบิกอน คาบิกอนเกงก้าอิมแพคเออ แม่ มาถึงก็เอาของใหญ่เลยนะ Earth Power อุ้ยทำไมไม่ตาย ทำไมไม่ตาย ทำไมมันอย่างนี้ล่ะ เออ เออเอาเลย ไปซะ คาบิกอนเลย เออ กาได้กินเลือด โอ้ คุณโอ้ไอเจ้าซอสแดนเพิ่มพลังโจมตี หนึ่งระดับ เพิ่มล่ะ ประกาศมาเพิ่มล่ะ เอาเลย เอา หลบพ้นชิบหายกูแตก กูแตก เออกูแตกจริงๆด้วย ทำไมไม่ตีไปแล้ว โอ้โถเอ้ย ตีไปก็จบแล้วนั่นนะ เอาไปเอาเวอร์ฮีทไปเลย โอ้ยเลยท่าใหญ่เลย ต้องสไลด์ ไอ้ซ่า เอามันยังโดนผมอีกเนี่ย เออพลังป้องกันมันลดด้วยตายไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตแล้วธาตุไฟอีกต่างหาก ตัวต่อไป ว่ามา โอ้พี่นกเหรอพี่นกเป็นธาตุพลังผีปะ ผีพลังจิตเออ เจ็บนะ โอ้ กูตายกูตาย กูตาย กูตายหาแน่เฮ้ยสองสไลด์ชาโดว์บอลอืมไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตเอา ก็มันลดพลังโจมตีอยู่นะ อ้า เฮ้ยแอร์สแลปเฮ้ยเนาะ ตายตายคู่แล้วตอนนี้ ไปเลยฮะลักเลโอ้ไม่ใช่ ลักเลครับไปครับลักเลไป นี่ถ้าพี่แพ้นะผมไม่รู้จะพูดกับพี่ยังไงนะไปเลยวิชาร์จอืม เฮ้ย จริงๆเลย เยอะจริงๆเลย Pokrmon ผมก็มานินมาแค่สามตัวนี่ที่มาเล่นเนี่ยที่เหลือช่องว่างไว้เออไว้จับไว้จงไว้จับอะไร เอาไงพอใจยัง ฮิวให้ผมฮิวให้ผมหน่อยไม่ได้เหรอ ทำไมไม่ฮิวให้ผมหน่อยอ่ะ ทำไมทำมันอย่างเงี้ย เออโอเคครับ ครับ ทดสอบอะไรผมอีกเหรอครับ อะไรอ่ะ โอ้ ได้อะไรฟิตแพดมา เอาแล้วเราจะไปจับ Manaphy ที่ไหนล่ะ อ๋อฮะ ครับ ครับ อะไรอ่ะ ฮัลโหล หืม อ้าวของพี่เฉย What แล้วเราจะไปจับ Manaphy ที่ไหน Manaphy มันไม่มีที่นี่เหรอ เอาแล้วที่ผมไปดูมามันคืออะไร โอเค เรารู้วิธีไปจับ Manaphy ละ วิธีจับ Manaphy ก็คือเราต้อง เพิ่ม Pokrmon ไปให้น้องนะฮะ เอาไปให้น้อง ใช่ไหมสามตัวในตี้ของคุณ โอเคเอานี้ผมเพิ่มลักเลยไปให้หน่อยแล้วกัน เผื่อใช้มันเป็นธาตุน้ำเนี่ยเนาะอ่ะตัวแรกเลยนะที่เราจะไปจับ เจ้านั่นกันก็คือเม่นนี่ ต้องใช้ร่างสอง แล้วก็เจ้าแมวน้ำ แมวน้ำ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  ชิบหายละ ชิบหายละแมวน้ำ แมวน้ำ แล้ว แมวน้ำอยู่ไหนอะ แมวน้ำโอเค แมวน้ำแมวน้ำแมวน้ำร่างแรกนะใช่แมวน้ำร่างแรก แล้วคุณ คุณอ่าปลากระเบนร่างแรกเหมือนกันนะครับ พอเพิ่มสามตัวนี้สามารถได้ครบทั้งสามตัวที่นี่นะ ปะใช้ เราคงต้องใช้ตอนเย็นตอนเย็นด้วยต้องใช้ตอนเย็นด้วย แล้ว Pokrmon อาจจะต้องใช้แค่สามตัวนั้นที่มีนะแค่สามตัวที่มี คิดว่า น่าจะใช่น่าใช่ เก็บเก็บเก็บ Pokrmon ในตัวที่เหลือก่อน เก็บ Pokrmon ที่เหลือ ที่เก็บที่เก็บออกมาออกมาเออ ออกเอาไม่ใช่ เออ Cresselia ไป แล้วเจ้าลักเรไป ไป แล้วก็ มาแล้วเราก็จะได้ถ้าเราได้ยินเสียงแปลว่าเรามาถูกทางแล้ว ได้ยินเสียงแบบฟู่ เย้ เยี่ยมไปเราไปตรงนู้นไปถ้ำนู้นไปที่ถ้ำ ไปที่ถ้ำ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 ที่ถ้ำที่ถ้ำ มันต้องได้ยินเสียงนั้นนะเท่านั้นนะต้องยินเสียงนั้นเท่านั้นนะ เอาเดี๋ยวนะมันมีสองถ้ำเหรอ อ้าว what เอาอ้าวชิบหายแล้วทุกคนผมขอโทษมันถ้ำผิดมันมีสองถ้ำแม่ มันมีสองถ้ำมันมีสองถ้ำนี่ไง เออ ใช่ป่ะ เออโอ้โห เออ มันมีสองถ้ำโผล่มาอือหือ ทำซะ เออเอ้ยเดี๋ยวนะเราไม่ได้เรายังไม่ได้เปลี่ยน Pokrmon โอ้ย Manaphy จริงด้วย Manaphy Manaphy โอ้ Manaphy สี่ตัวเลยนะ แป๊บแป๊บแป๊บเราเฮียขอ save ก่อนนะ ขอ save ก่อน โอเคแล้วก็ อือ อืม อืมมา โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราเราจับได้เลยปะ เออเอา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 ตัวนี้ก่อน เอาตัวนี้ก่อนเวลสามสี่เหรอ ถ้าเราใช้อันโอ้เดี๋ยว อ๋อจับได้เลยเหรอ อ๋อ เอาเลยสิกลัวอะไรล่ะ กลัวอะไรล่ะ เออมา ลูกเดียวเหอะ อย่าอย่าเลยผมไม่ได้เตรียมตัวอืม ผมไม่ได้เตรียม Pokrmon มา บับเบิ้ล อ่าไม่นะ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 ผมไม่ได้เปลี่ยนเตรียม Pokrmon มามันได้ปะวะ ไม่รู้ว่าได้ไหม อือ ได้ปะได้ปะ ขอหน่อยเหอะขอหน่อยเหอะอย่าดื้อมันมีตั้งสี่ตัวอ่า เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา โอ้เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา มามาออกมาหน่อย ออกมาหน่อย โอเคเอาตัวเดียวก่อน เอาแค่ตัวเดียวแค่ตัวเดียวแค่ตัวเดียว ทีละตัวทีละตัวเออตัวเดียวก่อน จะได้ทำอะไรถูกกัน ขออย่าตายนะ อ้อ อืม โอเค โอเค โอ้ อืม โอ้เดี๋ยวทำไมมันตีได้สองทีแล้ว โอ้หนอ ทำไมมันตีได้สองทีกันล่ะ อ่าลองปาบอลดูก่อนนะ ขอลูกเดียวเถอะจริงๆ อย่าดื้อเลย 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 อ่ามันก็ยังดื้อตัว โอ้บับเบิ้ลบับเบิ้ล ผมต้องใช้พาราไซต์แล้วแหละ ใช่ไหมน่าจะต้องใช้อ่ะเพราะว่า มันมันเล่นมันเล่นตัว คือคนเล่นตัวมันนิสัยไม่ดีอ่ะ รู้เวฟ เฮ้ย โอเคโอ้ยยังจะโดน อืม แหมคุณพี่ เล่นตัวขี้เล่นตัว ทีเดียว ยอมเหอะ เฮ้ยไม่ยอมว่ะ มันไม่สามหกเลยนะ ก็รู้อยู่เป็นเทพมายา ที่พัฒนามาจากดิโดไว้ป่ะ โอ้อะไรอะ ทำอะไรอะโอ้โหมันเพิ่มกงเพิ่มเกาะมันบาเลยเฮ้ย อย่าดื้อเหอะอย่าดื้อเหอะไม่เอา ไม่เอาเด็กดีของพ่อ เด็กดีของพ่อ อ่า กูแตกแน่เลย โอ้คงต้องไปเอากาเบียสมาแหละ โอ้มันเพิ่มพลังโจมตีด้วยเออ งั้นคงต้องใช้ลูกเนี้ยลูกใหญ่สุดของเราที่มีไม่รู้ว่าได้ไหม แต่ถ้าได้ก็ดี แต่ถ้าไม่ได้ก็ค่อยคิดกันอีกที เย้ โอเคเราคงต้องปาลูกนี้ทั้งหมดแหละ นะเราคงต้องปาลูกนี้ทั้งหมด ก่อนที่อะไรอะไรโอ้ โอ้เดี๋ยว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  เดี๋ยวออกมาทีตัวเอาทีตัว เอาทีตัว เออมาทีตัวไม่ทีตัว อืม อืมอ่ะ โอ้เดี๋ยวมันมันสามตัวเลยเฮ้ย ปาบอไม่เอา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 จีนจีนจีน สามตัวเลย ได้ปะวะ ได้เหอะ ได้เหอะ ว้า ไม่นะมันสามตัวเลยอ่ะ อุ้ย มันจับยากจับเย็นเหลือเกิน โอ้ย โอเคงั้นเอา overheat ไป overheat อือ น่าจะเบาๆ เออ แต่พลังป้องกันโอ้ยพลังโจมตีเราก็ลด แต่ไม่เป็นไรเลือดเรายืนไหวอยู่ มั้ง มั้งนะ มั้งแหละ โอ้เบาๆอ่าจะแตกแล้ว อ่าไม่เอาชีไม่เอาชีไม่เอาชี เฮ้ยใจเย็นๆ ใจเย็นๆกันหน่อย ใจเย็นๆกันนิดหนึ่ง อืม ขอเหอะลูกเดียวเหอะ เออ แหม คงต้องกลับไปเอา potion แล้วมั้งเนี่ย โอ้ใจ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 เย็นใจโอ้สต็อกสไลด์วอเตอร์พลัสเออ อืม ชิบหายจะตายหมดแล้วเนี่ย ขอตัวหนึ่งแบบ โอ้เอออ่ะอ่ะกูแตกกูแตก แตกจัดเลยครับเนี่ย เออใจเย็นๆ โอ้ย ขอลูกนี้ติดได้ปะล่ะ ก็ได้กลับมามันก็ได้เหลือจุดตัวเดียว อืม ขอร้องตีเถอะ ไม่ติด ไม้ติดนะครับ ไม่ติดครับจำไงดีครับชิบหายแล้วครับมันมันชาร์จใจเลยครับ โอ้ยไอ้ก็สไตร์ ถ้ามันมันลุมผมไงถ้ามันไม่ลุมนะผมไหวอยู่นะเนี่ย อืม ตัวเดียวแล้วอ่ะรักเร ขอ turn ผมได้ว่าเออ turn มันน่ะ มันเล่น turn มันน่ะโอ้ย อือ อือ เหลืองๆหน่อยโอเค น่าจะจับได้แล้วล่ะ โอ้ยเจ็บ โอ้ Water Punch อีกอือหือตัวหนักสุดด้วย ไปใช้บอลเนี่ยแหละไม่รู้แล้วเหมือนกัน มันดูมันดูยากเย็นกับ Pokrmon ในตำนานอีกเหรอเนี่ย ฮะ Manaphy เออ สักที แหม โอ้ มา เออ เบาๆนะ ขออย่าตายอย่าตายได้โปรด yes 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 โอ้ yeah สักทีเถอะสักทีเถอะยอมผมสักทีเถอะ Manaphy เอ้ย ยอมซะ ก็ยังจะเล่นตัว ยังจะเล่นตัวอีก มา ยอมเถอะยอมเถอะ ยอมได้แล้ว ยอม เย้ ฮู้ โอ้ยเสียงเสียงโทรศัพท์มาพอดีเลย เฮ้ย เจ๋งจริงๆเลย ไปไปหา professor โอเค มามาสรุปยอดของวันนี้กัน อือหูยทำไมไม่ทำไมรู้สึกว่ามันอัดนานขนาดนี้ อือ แล้วก็ ตัวนี้ อือ อ่ะ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาก่อนกลับมาก่อน อือ แย่โอ้โหยืนเป็นบอยแบนด์เลย อ่ะ โคตรเท่ เฮ้ยดูดิความน่ารักของนอนน่ะนอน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  นอนนอนทั้งหลาย อ่าถ้าผมหันมาข้างหลัง มันหันตามวะไม่หันตามเว้ยโอเคนี่ครับผลประกอบการของเราวันนี้ที่เราได้มาทั้ง Manaphy แล้วก็ Cresselia คอสเลียชื่ออะไรก็ช่างเถอะเออโอเคเอาเป็นว่าผมขอตัด part เพียงเท่านี้ก่อนดีกว่านะฮะก็ถ้าชอบช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปตอนนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บๆสวัสดีครับ